นี่เป็นสภาพองุ่นที่ผมปลูกไว้นะครับ ปลูกมาได้ปีหนึ่ง ตอนนี้ก็คือโดนราน้ำค้างนะครับ แล้วก็มีแมลงมากินใบมัน ผมก็เลยต้องเก็บใบออกก่อนนะครับ แล้วก็ตัดกิ่งที่มันเหี่ยวๆแห้งๆออก ตัดแต่งออกไปนะครับ อันนี้เป็นองุ่นป่านะครับ ที่เป็นตอที่เขามาทำการเสียบยอดนะครับ ต้องตัดทิ้งเลยตรงโคนนะ เนี่ยนะครับ ทั้งแมลงทั้งราน้ำฝน ราน้ำค้างนะครับ ตัดออกไป ให้มันแตกยอดใหม่นะครับ เพราะว่าเราจะมีสาเหตุนี้อยู่เนื่องจากว่าเราไม่ได้คุมนะ เราไม่ได้มีพลาสติกหลังคาคุมก็ มันก็จะสัมผัสกับอากาศโดยตรงนะครับ เวลาฝนตกเนี่ยก็ ก็จะรับน้ำฝนเต็มๆนะครับ ทำให้เกิดอาการแบบนี้ขึ้นได้ง่ายนะครับ และอีกอย่างหนึ่งผมไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงด้วยนะครับ คือปลูกในลักษณะที่แบบธรรมชาติเลย ก็เป็นปีแรกที่ผมมาปลูกนะครับ ก็เลยเราปลูกไปด้วยแล้วก็ศึกษาไปด้วย ว่ามันจะเป็นลักษณะยังไง อีกอย่างหนึ่งคือเราปล่อยทิ้งร้างไว้นานๆไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราปล่อยทิ้งร้างก็ สภาพก็คือ มันก็จะมีทั้งแมลงทั้งราน้ำค้าง แล้วหญ้าก็ขึ้นนะครับ ตรงนี้หญ้าก็ขึ้นเยอะ อีกอย่างหนึ่งที่ต้องแก้ไขก็คือตรงบริเวณที่เราปลูกนะครับ <coughs> ดินที่เราปลูกเนี่ย เท่าที่ศึกษามาก็คือองุ่นเขาจะไม่ค่อยชอบดินเปียกดินแฉะ แล้วก็เป็นดินเหนียวนะครับ การแก้ไขของผมก็เริ่มจากใช้ขี้แกบไก่มาค่อยๆใส่นะครับ แล้วก็ใส่ปุ๋ยเลี้ยงไปเรื่อยๆก่อนนะครับ แต่เท่าที่ดูก็คือองุ่นก็ขึ้นได้ง่ายอยู่นะ ขึ้นได้ง่ายอยู่ แต่เขาก็ต้องการความเอาเอาใจใส่พอสมควรนะครับ ผมก็คิดว่ามันก็ไม่น่าจะปลูกยาก แต่ว่าทีนี้เราต้องทำความเข้าใจต้องศึกษาพอสมควรนะครับ ผมก็ทำการแก้ไขตรงนี้ไปก่อนนะครับ แล้วก็จะเดี๋ยวจะคอยอ่าอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงหลังจากที่เราได้ทำตรงนี้ไปแล้วนะครับ อันนี้ก็คือเท่าที่เห็นก็คือผม ตัดใบที่มีแมลงไปกัดกินแล้วก็ที่มันเป็นราน้ำค้างออกก่อนนะครับ ออกให้หมดก่อน ก็แทบจะหมดเลยนะครับอันนี้แต่ว่ามันจะมีแตกยอดออกมาอยู่เหมือนกัน แตกยอดใหม่ ครับ หลังจากที่เราเอาใบ ออกแล้วก็กิ่งที่มันเหี่ยวเหี่ยวเหี่ยวแห้งๆออกก็เนี่ยนะครับ สภาพก็ เอ่อมันก็จะมีใบเล็กๆขึ้นมาอยู่ที่มันแตกออกนะ ครับเนี่ยอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ ว่า ต่อไปมันจะเป็นยังไง ทีนี้ผมคิดว่าผมจะมา ป้องกันเกี่ยวกับแมลงเนี่ยนะครับ แล้วก็อาจจะได้ต้องซื้อยา เพื่อที่จะป้องกันราน้ำค้างนะครับ อีกอย่างหนึ่ง ช่วงหน้าฝนก็อย่างนี้นะครับ